สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปแนะนำการฉีดโบท็อกซ์นะครับ อย่างแรกเลยต้องรู้ก่อนว่าโบท็อกซ์เนี่ยมันมีของจริงกับของปลอม ของจริงเนี่ยก็จะฉีดแล้วก็ลงแล้วก็ทำให้โอกาสที่จะดื้อโบท็อกซ์ในอนาคตมีน้อย ส่วนของปลอมเนี่ยก็จะทำให้มีโอกาสดื้อได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วก็อาจจะฉีดไม่ลงด้วยนะครับ วิธีสังเกตเวลาไปคลินิกเนี่ย อย่างคลินิกเราจะใช้อยู่ 2 ยี่ห้อก็คือของ S Talk กับ Neuronox ก็เป็นของเกาหลีทั้งคู่นะครับ ของจริงเนี่ยก็สังเกตแรก อันนี้ของ Neuronox ก็ให้ดูก็คือเป็นตัวโฮโลแกรมเรืองแสง แล้วก็จะมีเลขอย.มีป้ายภาษาไทยอย่างนี้ อีกยี่ห้อหนึ่งที่ของเราใช้ก็คือ S-Talk เป็นตัวใหม่จากเกาหลีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะได้รับการพัฒนามาค่อนข้างดีนะครับ วิธีสังเกตด้านข้างกล่องก็จะมีภาษาไทยนะครับ แล้วก็มีเลขทะเบียนอย.ต่อไปเราจะมาแกะดูภายในกล่องกันบ้างนะครับ เริ่มจากยี่ห้อแรกเลย อันนี้แกะฝากล่องออกมานะครับ อันนี้เป็นลักษณะของขวดโบทูลินุมท็อกซินยี่ห้อ Neuronox จะสังเกตได้ว่าผงมันจะน้อยมากนะครับ มีสีขาวแค่ตรงก้นขวดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นโบท็อกเนี่ยก่อนฉีดเราจะต้องผสมน้ำเกลือเพื่อให้ตัวผงตัวสุญญากาศข้างในเนี่ยมันละลาย ถึงจะฉีดเข้าหน้าเราได้ ปกติในปัจจุบันก็จะมีขวด 50 100 แล้วก็ 200 unit นั่นเอง อันนี้ของอีกยี่ห้อหนึ่งของ S-Talk โอเค เราก็จะมาแกะเหมือนเดิม นี่นะครับ ของ S-Talk เนี่ยก็คือเขาจะทำกล่องมาให้แกะจากทางด้านหน้านะด้านหน้า อันนี้ก็จะมีคู่มือการใช้ด้วย นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นขวด 200 unit เหมือนกันนะครับ ตรงใต้ขวดเหมือนกันนี้เดี๋ยวจะเทียบกัน 2 ยี่ห้อนะครับ อันนี้คือของแท้จะเป็นประมาณนี้ ผงจะน้อยและเป็นขวดสุญญากาศ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้น้ำเกลือในการผสมก่อน ถึงจะฉีดได้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาผสมให้ดูกันนะครับการผสมน้ำเกลือของคุณหมอแต่ละท่านเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันแล้วแต่เทคนิคการฉีดนะครับ แล้วก็แล้วแต่ตำแหน่งที่ฉีดด้วย อย่างอันนี้ของเราปกติเนี่ยถ้าเป็น 200 unit อย่างนี้คุณหมอก็จะผสมประมาณ4 cc หรือ 4 มิลลิลิตรนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำเกลือที่ใช้ในการผสมนะครับ วันนี้ก็คือการฉีดเข้าไปผสม ถ้าสังเกตภายในขวดก็จะเห็นแล้วว่ามีน้ำเกลือเข้าไปผสมแล้ว คุณหมอก็จะทำการหมุนขวดเพื่อที่ให้ตัวโบท็อกเนี่ยละลายผสมกับน้ำเกลือได้ดี หลังจากนั้นในเคสไหนฉีดเท่าไหร่เนี่ยก็จะดูดมาฉีดเท่านั้น อย่างเช่นในเคสที่ฉีด 50 unit ก็จะดูดมา 50 unit เพื่อฉีด หรือว่าเคสไหนที่ใช้ 100 unit เนี่ยเราก็จะดูดมา 100 unit เพื่อฉีดเช่นกันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีคนเข้ามาถามเยอะนะครับ ว่าไปฉีดโบท็อกฉีดแล้วไม่ลงฉีดจากที่นี่แล้วไม่ลงมันเกิดจากอะไร อย่างแรกสาเหตุแรกก็คืออาจจะเป็นโบท็อกปลอมหรือเปล่า ในคลินิกหรือหมอกระเป๋าที่ราคามันถูกเกินไปเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นของปลอมได้ค่อนข้างสูง เพราะว่าโบท็อกเนี่ยมันเป็นยานำเข้าเพราะฉะนั้นต้นทุนมันค่อนข้างสูงอยู่แล้ว อีกสาเหตุหนึ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้ก็คือ คนที่เคยฉีดของปลอมมาหลายครั้งเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการดื้อโบท็อก ดื้อโบท็อกคืออะไร คือร่างกายมันสร้างสารมาต่อต้านโบท็อกนั่นเอง พอฉีดโบท็อกเข้าไปปุ๊บตัวยาก็จะถูกทำลายสิ้นนะครับทำให้มันไม่ได้ผลนั่นเอง ก็ สุดท้ายก็คืออยากจะฝากว่าใครจะฉีดโบท็อกซ์อยากให้ดูดีๆก่อน ตรวจสอบดีๆก่อนว่าคลินิกเนี่ยได้คุณภาพไหมราคาถูกเกินไปไหม เพราะฉะนั้นการฉีดโบท็อกซ์เนี่ยถ้าเราไปเจอของปลอมแล้วมันดื้อโบท็อกซ์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะดื้อไปอีกหลายปีทำให้ฉีดแล้วไม่ลงไปอีกหลายปี 5 ปี 10 ปี หรืออาจจะตลอดชีวิตเลยก็ได้ ก็อยากให้ตรวจสอบดูดีๆก่อนตามที่คุณหมอได้แนะนำไปตอนต้นคลิปนะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ได้นะครับ ขอบคุณครับ